เข้าไปไหว้แล้วก็ทะลุไปด้านหลังค่ะเชิญเลยนะคะ ข้างในจะถ่ายรูปไม่ได้แล้วนะคะเชิญเลย
ก้าวขาซ้าย
ฝั่งซ้ายฝั่งขวาทะลุไปได้เลยนะคะ ด้านหลังยังมีอีกหนึ่งองค์นะคะ
อันนี้เป็นเจ้าแม่กวนอิมพันมือนะคะ
ค่ะถ่ายรูปไม่ได้ แล้วก็4:15 4:15เรารอที่นี่นะคะ เราไม่ออกไปข้างนอก ถ้าพี่ออกไปยืนข้างนอกนะคะ เขาจะดูโง่เฮงดูเซมซีพี่อย่างนี้ค่ะนะคะ3 โมง 4:15 4:15รอตรงนี้ค่ะนะคะ เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวนกพาไปไหว้ก่อนนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงอย่างนี้ค่ะ
ติดใจก็ต้องสงสัย เฮ้ยแก๊งเอา เฮ้ยแก๊งมานี่ดิ โอ้แก๊ง
สวย
เรียกว่าเทพเจ้าเหวยโถค่ะ ถ้าเข้าวัดของบ้านเรานะคะ วิหารที่สองจะเหมือนกันหมดนะคะ เทพเจ้าเหวยโถเป็นพระที่ยืนเฝ้าสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าสักยมุนี เพราะฉะนั้นเทพเจ้าเหวยโถต้องหันหน้าไปหาวิหารพระพุทธเจ้าสักยมุนี
นี่เป็นต้นเต่าร้างยักษ์นะคะ ใหญ่มาก เทียบดูกับคนที่นั่งใต้ต้นแล้วกัน ดูซิว่าจะใหญ่ขนาดไหน อันนี้เป็นป้ายของวัด จำชื่อไม่ได้แล้วค่ะ ว่าชื่อว่าอะไร ชื่อภาษาจีน